สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อน FC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมครับเสี่ยเปาเคมีเกษตรนะครับ แต่วันนี้อยู่กับ ทีมงานอู่ช่างเทคเช่นเคยนะครับ มาอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ DC 93ครับ DC 93 kit cabin นะพี่น้องนะ ตัดฟันเรียบร้อยครับ ก็ตัดเสร็จก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะ เป็นสูตรของทางอู่ช่างเทคนะครับ นี่ก็อยู่บ้านของคุณพ่อกำนันนะครับ กำนันอุดมนะพี่น้องนะ ปุ๋ยเต็มบ้านเลยพี่น้อง คันนี้อยู่ ตำบลวังยาวนะพี่น้องนะ โกสุมพิสัยครับ มหาสารคามครับ นี่มาจัดสเต็ปจวดไล่เบาอู่ช่างเทคนะครับ ทำกันเหมือนเดิมนะพี่น้องนะ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์ครับ ก็ล็อกเกลียวเกอร์นะครับ เสริม เกลียวดันนะพี่น้อง เสริมเกลียวดันครับ นี่ช่างเทคเชื่อมฝาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอทำสีนะครับ รอทำสีก็ยกขึ้นเลยครับ ตัวฝาตู้เราจะใช้เป็น สี ขาวนะครับ แล้วก็ ตัวเหล็กบานพับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสี ของโรงงานนะ เสร็จเรียบร้อยครับ เสริมเกลียวดันครับ นี่สีเดิมโรงงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับคันนี้ครับ เจ้า DC 93 kit cabin นะครับ ทำเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ DC 93 kit cabin ตู้แอร์ด้วยนะพี่น้อง เดี๋ยวจะถอย ออกไปกลับรถนะครับ แล้วก็ถอยเข้ามาคืนนะพี่น้อง
ราว
ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่ออู่ช่างเทคครับ 0862596335 ครับ Facebook วุฒิชัยผินสู่นะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ทำงานไล่เบาครับ ปากคอตู้ครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์นะครับ นี่คันนี้เป็น DC 93 G คิดนะครับ cabin นะพี่น้อง ตู้แอร์เย็นสบายครับ เดี๋ยววันนี้นี่ได้ ป๋าศักดิ์นะครับ มาช่วยงานนะครับ ศักดิ์รถไถซิ่งครับ เดี๋ยวจะยกราวล้อโน้มใส่นะครับ แล้วก็ ลอง ปั่นให้ลูกค้าได้ดูนะครับ คันนี้นี่เป็นรถของ พ่อกำนันนะครับ กำนันอุดมนะครับ ตำบลวังยาวครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัด มหาสารคามครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องนะ สังเกตดูที่ตัวราวล้อโน้มนะพี่น้อง สะบัดเร็วกว่าเดิมนะครับ ตัวนิ้วลูกโผล่นี่ถอดออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เสริมเป็นเกลียวดันนะครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ ลากันแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง คลิปนี้ลาแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ